มีอะไรจะเล่าให้ฟังด้วย เมื่อเช้าอ่ะ เราไปห้องน้ำหลังโรงเรียนมา น้ำไม่ไหลอีกแล้ว เราต้องเดินไปตักน้ำจากถังเองอ่ะ
เออจริงพื้นก็ลื่นจะล้มหลายรอบแล้วครูยังเคยเตือนให้ระวังเลย
ใช่จริงห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องพูดถึงเลยกลอนก็ล็อกไม่ได้ น้ำก็ยังไม่ไหลอีกต้องให้เพื่อนไปยืนเฝ้า
อืมจริง
ถ้าห้องน้ำสะอาดเหมือนโรงเรียนอื่นน่าเข้าเหมือนโรงเรียนอื่นก็คงจะดีเนาะ
อืม
งั้นเราลองไปปรึกษาผอ.กันดีไหม
เอาสิปะ
เดี๋ยว
อะไร
พวกเราคิดว่าผอจะช่วยเราไหมอ่ะ
ไม่รู้
ไปดูกัน
ไปสิ
โอ้แกผออยู่พอดีเลย
ขออนุญาตค่ะ
เชิญครับลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูกๆ มีเรื่องอะไรกันครับ
จะมาปรึกษาเรื่องห้องน้ำค่ะ
อ๋อได้ครับเชิญนั่งก่อนครับลูก อยู่ชั้นไหนกันครับเนี่ย
ชั้นป.5 ค่ะ
มาเชิญนั่งลูก มีอะไรจะปรึกษาผอ
จะปรึกษาเรื่องห้องน้ำค่ะ
ว่าไงลูก
อยากได้ห้องน้ำใหม่
อยากได้ห้องน้ำใหม่เลยเหรอ ห้องน้ำใหม่มันใช้งบประมาณเยอะ ห้องน้ำเราเป็นยังไงบ้างลูกตอนนี้
น้ำไม่ค่อยไหล
ไม่ค่อยไหล
แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นนะคะ
มีกลิ่นเหม็นด้วยเหรอครับ ประตูงับไม่ได้ด้วยเป็นทุกห้องเลยไหม
ทุกห้องเลยค่ะ
ทุกห้องเลยเหรอ ตอนนี้โครงการสุขาดีมีความสุขเนี่ยทางด้านของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และก็ทางด้านของสพฐเนี่ยก็ได้ขับเคลื่อนลงมาพอเห็นความสำคัญตรงนี้อยู่ อยากปรับปรุงเรื่องห้องน้ำให้พวกเราอยู่ แต่ว่าต้องดูเรื่องของงบประมาณเดี๋ยวผอจะปรึกษาคุณครูอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นยังไง แต่ว่าผอรับปากว่าความฝันของเราต้องสำเร็จแน่นอน ที่เราพูดคุยกันว่านักเรียนต้องการห้องน้ำนะครับเพราะห้องน้ำของเราเสื่อมโทรมทรุดโทรมมากเราจะทำผ้าป่าเพื่อการศึกษาในวันที่8ธันวาคมคุณครูเห็นด้วยยกมือครับ ขอบคุณมากครับ ด้านผู้หญิง3ห้องผู้ชาย3ห้อง แล้วก็ด้านห้องน้ำผู้พิการ1ห้อง ใช้งบประมาณประมาณ4-5 แสนบาท สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมห้องน้ำก่อนที่เราจะทำการปรับปรุงนะครับ ครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะปรับให้เป็นพื้นที่ของเด็กๆ ขึ้นแซมอยู่ เพราะตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการลาดปูนจะใช้จริงๆเนี่ยที่อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เชิญทุกท่านนะครับมาร่วมทำบุญพระป่าเพื่อการศึกษานะครับ อยากให้พวกท่านมาช่วยกันสนับสนุนเพื่อสร้างห้องน้ำให้กับลูกๆนักเรียนของเรา และแล้ววันนี้ก็มาถึงลูกๆอยากเห็นห้องน้ำใหม่ของเราแล้วหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ทุกคนปิดตานับ1 2 3พร้อมกันแล้วเราไปชมห้องน้ำใหม่กันเลย1 2 3ไป ทุกคนลืมตาครับ เย้ สวยไหมครับลูก
สวยค่ะ
นอกจากเรามีห้องที่แบ่งชายหญิงแล้วนะครับ เรายังมีห้องน้ำเสมอภาคเข้าได้สำหรับทุกเพศทุกวัยด้วย เรียกว่าห้องเสมอภาค LGBTQ+ สวยไหมครับลูก
สวยค่ะ
ครับ
ต้องขอบคุณผอ.และคุณครูทุกๆคนนะคะ ที่ทำให้ความฝันพวกหนูเป็นจริง ขอบคุณค่ะ
ครับต้องขอบคุณไปถึงทางด้านของผู้ปกครองของพวกเรา และก็พวกเครือข่ายนะครับ ชุมชนต่างๆ ห้างร้านต่างๆ ที่มาช่วยสนับสนุนในรูปแบบของพระป่าเพื่อการศึกษานะครับทำให้ห้องน้ำของพวกเราสวยขนาดนี้ดีใจไหมครับลูก
ดีใจค่ะ
เพราะว่าพวกเราเป็นสุขาดีมีความสุขเย้ พร้อมยังนับ1 2
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานวันนี้มาเป็นสักขีพยานให้กับโรงเรียนนะครับ ตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเปิดห้องน้ำของหนูของโรงเรียนวัดหนองตาบุญตามโครงการสุขาดีมีความสุขนะสวัสดีครับ
เอ้ยพวกแกไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเราจะ ได้ห้องน้ำเป็นของขวัญอย่างเนี้ย
จริง แล้วก็ขอขอบคุณไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วย
ท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบของเราใช่ไหม
ใช่ที่ทำให้พวกเราได้มีโครงการสุขาดีมีความสุขและได้ห้องน้ำใหม่ที่สวยงามแบบนี้
ใช่
เป็นไงครับลูกๆสวัสดีครับ
สวัสดี
ห้องน้ำของเราสวยไหม
สวยค่ะ
ครับห้องน้ำดีๆอย่างนี้นะครับต้องขอบคุณไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของเรา แล้วก็ขับเคลื่อนลงมาทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต2ของเราลูกทำให้เรามีห้องน้ำดีๆสุขาดีมีความสุขแบบนี้ โครงการดีๆแบบนี้ แต่ว่าพอไม่รู้ว่าในอนาคตอ่ะ จะมีเด็กดื้อคนไหน อ้อนผอให้พัฒนาอะไรอีกหรือเปล่านะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่เป็นไรลูกเพราะว่าการพัฒนาโรงเรียนทำให้พวกเรามีสวัสดิการและสวัสดิภาพที่ดีขึ้น เพราะเราจะจับมือไว้ และเราก็ไปด้วยกันเลย